อ่าสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดี เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ตอบคำถามของเพื่อนๆนะครับ ที่ทักเข้ามาหานะครับ ว่าทำยังไงนกเวลาบินถึงจะจำเจ้าของได้ หรือเวลาอยู่ในสถานที่ต่างๆ แล้วนกลงไม่แม่นนะครับ ลงไม่แม่น ลงไม่ตรงจุด ไม่ลงหาเจ้าของไปลงคนอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เราใช้กันอยู่นะครับนอกจากเสียงนกหวีดแล้วนะครับ ที่เราใช้เป่ากันปิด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 นะครับ ก็จะเป็นภาษากายนะครับ ภาษากายก็ทำให้นกรู้จักเรียนรู้นะครับ ว่าลักษณะนี้เขาต้องบินมาเกาะที่เรา ลักษณะนี้เขาต้องบินมาหานะครับ ลักษณะนี้คือลักษณะที่เขาคุ้นเคยคุ้นชินนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูกันเลยนะครับ โดยการไม่ใช้เสียงนกหวีดนะครับ มา อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับ ว่าจะไม่มีเสียงนกหวีดหรือเสียงผิวปากครับ ปกติผมจะถนัดผิวปาก แต่ถ้าอยู่ไกลๆเขาก็จะไม่ได้ยินนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเขาจำเสียงนะครับ เห็นไหมครับเขานิ่งเพื่อฟังคำสั่งนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ แต่ว่าวิธีการนี้ อ่าส่วนใหญ่ มันจะใช้ไม่ได้ผลในระยะที่นกบินไกลๆนะครับ ยกเว้นจะเป็นนกที่แบบเพื่อนๆหรือพี่ๆในกลุ่มนะครับ อย่างเช่นกลุ่มคอกกบฏนะครับ ที่เขาฝึกกันแม่นๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ แต่นี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับ โดยการออกคำสั่งด้วยลักษณะนะครับ ด้วยท่าทางนะครับ ที่นกสามารถจดจำและก็บินมาหาเจ้าของได้นะครับ โดยไม่ใช้เสียงนะครับ ก็จะเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ เป็นพื้นฐานอีกหนึ่งพื้นฐานนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ด้วยการฝึกบินนะครับ ถ้าเป็นวิธีนี้นะครับ นกลงเจ้าของแม่นแน่นอนนะครับ นกจะจำคำสั่งนะครับ เพื่อนๆอาจจะหงายมือหรือกางมือออกนะครับ เหมือนคอนที่เขาสามารถยืนได้นะครับ หรือแบมือ ถ้าแบมือเขาก็จะลงยากหน่อยนะครับ แต่ผมถนัดอย่างนี้นะครับ เขาก็จะบินมาเกาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับสัญญาณนะครับ มันเห็นชัดดีกว่าทำอย่างนี้แล้วมันเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ทำอย่างนี้มันเห็นชัดนะครับ นี่ผมคิดไปเองนะครับ เพื่อนๆสามารถไปปรับใช้ได้ อ่ะ ดูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะบินมาเกาะ อย่างเงี้ยครับ อยู่ระหว่างมือพอดีครับ เราสามารถ control เขาได้ครับไม่ให้เขาบินมาไหลมาหัวนะครับ เขาก็จะมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกั้นเขาไว้ระหว่างแขนเรากับตรงนี้นะครับ ผมต้องการให้เขาลงตรง อ่า นิ้วชี้นะครับ พอมาเสร็จทุกครั้งนะครับ ให้รางวัลนะครับ เสร็จทุกครั้งให้รางวัล อ่ะ อย่างเงี้ยยังไม่ได้ออกคำสั่งไม่ต้องให้นะครับ นกจะจดจำนะครับ เราต้องออกคำสั่งแล้วบินมานะครับ ต้องออกคำสั่งแล้วบินมาหาถึงให้นะครับ ระยะฝึกไม่ต้องไกลนะครับ ใช้แค่เมตร เมตรห้าสิบ สองเมตรประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับ และวิธีการฝึกนกที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ควรงดอาหารนะครับ วิธีการฝึกนกที่ดีที่สุด ไม่ควรงดอาหาร เพราะว่าการอดอาหารนกนะครับ จะทำให้นกหิวโซนะครับ เหมือนกับเราหิวข้าวแล้วไม่มีแรงนะครับ ก็ฝึกในแต่ละมื้ออาหารนะครับ สมมุติว่าเช้า เจ็ดโมงเช้าหรือ เจ็ดโมงครึ่ง เพื่อนๆก็ใช้เวลานั้นในการฝึกเลยนะครับ อย่างวันนี้ก็เที่ยงนะครับ มื้อกลางวันผมก็ป้อนเป็นมื้อกลางวันไปนะครับ เจอกันอีกทีก็บ่ายสามนะครับ หกโมงเย็นนะครับ มื้อสุดท้าย แล้วก็จะเป็นมื้อก่อนนอนนะครับ ถ้ามีเวลาก็สี่ทุ่มนะครับ ไซส์นี้นะครับ โอเค วันนี้ผมและเจ้ากระทิงนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบกระทิงอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ เด็กฝึกนะครับ โอเค